3 พฤติกรรมที่ห้ามทำเด็ดขาดถ้าคุณอยากให้ความรักของคุณอยู่กับคุณแบบยืนยาวและมั่นคงนะคะ 3 พฤติกรรมที่ครูแคทเธอรีนจะให้วันนี้คือมันเป็นคีย์แพงมากๆ ถ้าคุณทำแล้วก็เลิกทำซะนะคะ อันที่หนึ่งเลยก็คือการทำให้เขาอึดอัดนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณไปบีบบังคับหรือไปพูดหรือการกระทำอะไรต่างๆ คุณก็ตามแต่ที่ทำให้เขารู้สึกอึดอัด แฟนคุณรู้สึกอึดอัดอย่างเงี้ยเขาจะไม่อยากอยู่กับคุณนะคะ เขาจะมองคุณเป็นศัตรู เพราะว่าคนเราเมื่อรู้สึกไม่สบายแล้วเขาก็จะไปมองหาอันอื่นที่เขารู้สึกสบายใจ เขารู้สึกมีความสุขมากกว่า เพราะฉะนั้นนะคะ อย่าทำพฤติกรรมอะไรก็ตามแต่คำพูดไหนก็ตามแต่ที่จะทำให้เขารู้สึกอึดอัดเลิกเด็ดขาดนะคะ ต่อไปพฤติกรรมที่2ก็คือการพูดข่มนะคะ การพูดข่มบางทีคุณอาจจะสวย คุณอาจจะรวย คุณอาจจะฐานะที่ทางบ้านดี หรือว่าชาติตระกูลดีอะไรต่างๆ มาก่อน ก็ตามแต่คุณไม่จำเป็นจะต้องไปพูดข่มเขาให้เขารู้สึกด้อยให้เขารู้สึกดูแย่นะคะ บางคนบอกว่าสวยมีแต่คนรวยๆมาจีบ ฉันยังไม่เอาเลย ฉันมาอยู่กับคุณเนี่ยอะไรเงี้ยไม่ต้องไปพูดนะคะ มันทำให้เขารู้สึกดูแย่ พอคุณพูดบ่อยๆเขาจะมองคุณเป็นศัตรูแล้ว พอเขามองคุณเป็นศัตรูเมื่อไหร่ โดยที่เขาไม่รู้ตัว พอถึงเวลานั้นนะคะ ปี2ปี คุณอยู่กันไม่ยืดแน่นอน เลิกกันแน่นอน เพราะว่าเขามองคุณเป็นศัตรูแล้วเขาจะเกลียดหน้าคุณโดยที่เขาไม่รู้ตัว คุณก็ไม่รู้ตัวด้วยนั่นเอง เพราะว่ามันซึมเข้าไปในจิตใต้สำนึกเขาแล้วนั่นเองคำพูดของคุณการกระทำของคุณนะคะต่อไปพฤติกรรมที่3ก็คือ คุณจะต้องเลิกชี้นิ้วออกคำสั่งนะคะ เลิกชี้นิ้วออกคำสั่งกับเขามนุษย์นะคะ ไม่มีใครที่ชอบให้คนมาออกคำสั่งนะถ้าคุณอยากจะให้เขาทำอะไร คุณจะต้องมีวิธีการพูดที่โน้มน้าวเขาให้เขายอมทำแบบที่เขาเต็มใจนะคะ ไม่ใช่การชี้นิ้วออกคำสั่งทำนู่นทำนี่ต้องทำแบบนี้นะกลับบ้านตรงเวลา หรือว่าต้องโทรหาฉันเวลานั้นเวลานี้กลับบ้านตาม step อะไรของคุณไม่ใช่นะคะ ไม่จำเป็นการชี้นิ้วออกคำสั่ง มันไม่ work กับความรักความสัมพันธ์ ไม่ว่าแฟนคุณจะรักคุณมากแค่ไหนก็ตาม ถ้าคุณทำ3พฤติกรรมนี้เขาไปจากคุณแน่นอน ความรักไม่ยืดแน่นอนครูรินอยากจะฝากให้ทุกคนลองเอาไปคิดดู แล้วก็ทบทวนว่าตัวเองใช้พฤติกรรมนี้หรือเปล่าทำพฤติกรรมนี้มาบ้างแล้วหรือเปล่า แก้ให้ได้นะคะ ยังทันนะคะ ตอนนี้ยังแก้ทันในการกระทำของคุณ คุณยังกลับตัวทันทำเปลี่ยนใหม่ พัฒนาตัวเองใหม่ซะแล้วความรักความสัมพันธ์คุณมันจะไปได้ยืดแน่นอน ส่วนใครที่อยากได้รายละเอียดเพิ่มเติม ก็ไปลงเรียนได้เลยนะคะ ในคอร์สสั่งรักเทคนิคพิเศษที่ครูรินมาส่งให้นะคะ จากราคาเต็ม 8,900 บาท ยังได้ราคา 2,900 บาทนะคะ ใครสนใจไปลงเรียนได้เลย เจอกันในคอร์สค่ะ สวัสดีค่ะ